ก็ไปซื้อตามได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าถูกจริงไหมวันนี้อาจารย์เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนเลยนะคะก่อนที่จะไปดูตัวก่อนนะคะ สำหรับใครที่อยากได้นะขอเป็นตัวอย่างดีกว่ามีตัวอย่างไหมสำหรับ หวยออกวันศุกร์ที่เข้า หวยออกวันศุกร์ที่เข้านะคะ เปิดดูในนี้แล้วหวยออกวันศุกร์นะคะ ก็ให้แบบนี้เลยนะคะเตรียมตัวรวยไว้ได้เลยนะ หวยออกวันศุกร์นะคะ78แล้วก็ให้6มาด้วยนะ ให้6มาด้วยนะคะอันนี้บนนะให้บนมาเลยนะคะ ให้แอดมินได้ดูนะคะส่วนอยากเห็นหน้าอาจารย์ส้มจังขอดูหน่อยเมื่อกี้กล้องอาจจะหลุดไปเห็นบ้างแล้วนะคะ ถ้าอยากเห็นอีกทีก็ไปกอดูได้นะคะหลังจากไลฟ์จบนะคะอาจจะเห็นแวบๆ <laughs> ค่ะก็ปากกาหมึกไม่มีอาจารย์ขอใช้สีแดงแทนนะคะก็ ฝากไว้นิดนึงสำหรับลูกศิษย์อาจารย์คนไหนนะคะมี ID ไลน์แผ่นเดียวใช่ไหมคะแอดมินมี ID ไลน์แผ่นเดียวใช่ไหมคะ สำหรับลูกศิษย์คนไหนนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวนะคะแอดไลน์เข้าไป @906ulodz นะคะ แอดเข้าไป @906ulodz เข้าไปที่ไลน์นี้และอย่าลืมลูกศิษย์อาจารย์เลขชนกันคือเลข6เราดึง6มาเป็นตัวเด่น นะคะเราดึงเลข6มาเป็นตัวเด่นนะ สำหรับงวดนี้นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ สำหรับงวดนี้นะเลข6นะคะ ถ้าอยากขายให้คนอื่นเลย ซื้อหนังสือสมุดล้างหนี้หนังสือคัมภีร์เซียนซื้อเร็ว8 7 9 6 7 9สวยเหมือนกันนะอันนี้ข้างบนนะคะ6 7 9นะคะ3ตัวนะคะ3ตัว นะคะสนใจส่งมาเดนมาร์กได้ไหมส่งได้ค่ะแล้วก็ เรามาดูตัวนี้นะคะ เราเห็นแล้วนะอาจารย์เน้นอะไรเน้น6เน้น7เน้น9ทีนี้3ตัวนี้คิดว่าตัวไหนที่เน้นที่สุดอาจารย์จะที่น่าสนใจนะคะอันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปตามซื้อชุดนี้ เรามาลุ้นกันว่าชุดนี้ตัวไหนจะแพงที่สุดไปกลับนะ ไปกลับนะคะ9ที่น่าสนใจนะคะฝั่งนี้เป็น9 9ที่น่าสนใจนะคะ9ที่น่าสนใจได้แก่9 9อะไรดีตัวเดิม โควิด -19 นี่แหละนะตัวนี้น่าจะแพงอยู่91นะ ตามต่อนะคะสำหรับ92ก็ยังตามอยู่เหมือนเดิมนะ92 9นี่ออกบ่อยนะระวังออกอีกนะคะ 94นะคะตามต่อนะคะ95ยังตามกันต่อไหมคะ แล้วก็97นะคะ97 98เลข9เนี่ยอาจารย์เหมาไปเลยนะคะนะ หลาย9มากเลย นะคะแต่ว่าถ้าให้เน้นจริงๆนะคะ91 92 97 98 99นะคะก็จะเน้นนี่เลย นี่ เน้นเท่านี้นะคะถ้าจะเน้นแต่ว่าตัวอื่นก็กันไว้ได้นะคะไม่ต้องซื้อเยอะหมดนี่เลย ชอบเลขไหนพิมพ์เลขนั้นเลยคิดว่าตัวไหน คิดว่าตัวไหนจะฟันธง1ตัวพิมพ์มา1ตัวค่ะถ้าพิมพ์ถูกก็ขอให้ร่ำรวยคนนะคะก็อาจารย์อยากให้เน้นเลขมงคลเป็นหลักนะคะไม่ว่าจะเป็น 6 9 1 0 2 8 8 2นะคะ28นะคะ98นะคะ89ในเลขมงคลพวกนี้นะคะแล้วก็75นะคะที่เป็นเลขมงคลก็อยากจะให้ทุกคนยังเน้นอยู่นะตัวรองนะคะตัวรองนะ6 8 79นะคะตัวรองเดี๋ยวให้น้องแอดมินจำนะคะว่าเดี๋ยวให้อาจารย์จะซื้อตัวนี้นะ ชุดนี้นะคะใครที่ได้เลขจากอาจารย์ชุดนี้ถือว่า โชคดีมากนะคะโชคดีมาก จำไว้ทุกคน ชุดที่อาจารย์ให้หน้านี้อาจารย์จะไปเก็งที่แผงโดยอาจารย์จะเก็งหลักว่าทราบได้ว่ารางวัลที่1ออกอะไรแต่ว่าอาจารย์สามารถเก็งได้ว่า บนจะเลขอะไรจะมาล่างเลขอะไรจะมาสามารถวิเคราะห์ได้ค่ะแต่รางวัลที่1 6ตัวไม่สามารถนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะตัวแรกอยากจะถามว่างวดนี้ตัวไหนดังคะงวดนี้29นะคะเราก็ตามเหมือนเดิมนะคะ29 29 92นะคะก็ยังมีอยู่ในตัวนี้นะคะ มีอยู่ในตัวนี้นะคะ นี่เลยเราก็จะเอาตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก่อน พระหัตถ์ประจำพระองค์นะคะ ก็ต้องถูกกันบ้างแหละคิดว่านะ เลขมงคลนะคะ59เลขมงคล นี่เลยนะ นี่คือชุดเลขที่เก่ง321เป็นเลขที่ถูกรางวัลใหญ่มากที่สุดเวลาอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังเนี่ย โอกาสถูกสูงมากนะคะเวลาเก่งเลขต้องเลือกเลขที่มีสถิติดีทั้ง3ตัวหน้าและ3ตัวท้ายจะทำให้มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ได้นะคะเอาเนี่ยเวลาเลือกแบบนี้ใครอยากได้ตัวไหนสั่งจองเข้ามาได้เลยแล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์ฝากซื้อ98นะคะฝากซื้อ98นะคะ ฝากซื้อ98ก็ถ้า98อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม98นะคะตอนนี้เหลืออยู่แค่398 098นะ0 098นะคะตกขอบ ก็จะเหลืออยู่แค่นี้เนาะ เวลาอาจารย์เลือกอาจารย์ตัวนี้ดีกว่า442 738นะคะ57กับ42นะคะ มี9อะไรนะ19สวยสุดๆสวยมาก421 519 21ออกรางวัลใหญ่บ่อยมากทุกงวดมี21ตลอด321 421 521ตลอด มาหน้าตลอดนะคะรางวัลใหญ่ นะคะ เอาละ92วันนี้เขาบอกว่าแพง มาดู97 497 219นะคะ219 497 97 97เป็นเลขดังวันอาทิตย์นะ เลขดังวันอาทิตย์คือ97นะคะ อ่ะถ่ายรูปหน่อยเหรอ97คือเลขดังวันอาทิตย์นะคะค่ะ92 929ไม่มีเอา92ไปก่อน092นะคะ หลักร้อยนะคะหลักร้อยมี58นะ58ชุดนี้เป็นตัวเด่นนะคะ58ตัวนี้เป็นตัวเด่นนะคะ แล้วก็มี77นะคะ วันอาทิตย์นะคะเลขเบิ้ล นะคะเลขเบิ้ลยังเป็น77อยู่นะคะ77เลขเบิ้ลนะคะ ดูเลขหน้าด้วยเป็นหลัก19เขาเถิบมาข้างหน้านะคะ19 1292ตัวนี้หามสวยมาก สำหรับวันอาทิตย์เลขเล่นหามเล่นศูนย์ไว้ก่อนเลยนะคะมีโอกาสถูกรางวัลนะ420เลขสมเด็จพระเทพนะคะเลขหน้านะคะ092นะคะเป็นเลขดังสลับกันนะคะ9229นะคะ ตัดมานะคะเวลาเล่นใต้ดินซื้อ420 092ตรงโต๊ดนะคะเก็งรางวัลตามแบบนี้เลยนะคะ วันที่1พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาตินะคะตัวเลขก็จะอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะนะคะลองดูนะคะ เลขหามนะคะเลขหามซื้อติดไว้ทำอย่างไรนะคะด้านหน้านะคะ466ชุดนี้นะคะเป็นเลขอายุสมเด็จพระเทพนะคะ สมเด็จพระกรมสมเด็จพระเทพนะคะ อายุ66พรรษานะคะแล้วก็292นะคะเป็นเลข ฟ้าเจ้าฟ้าทีปังกรนะคะก็ถือว่าเป็นเลข นะคะวันแรงงานแห่งชาตินะคะแล้วก็วันหวยออกนั่นเองในเดือนพฤษภาคมหวยจะออกในชุดนี้มากติดอันดับเลยนอกจาก9779นะคะหรือ92ยังจะออกเป็น0220ได้อีกนะคะวันนี้อาจารย์จะเก่งให้ดูเลยนะคะ ข้างหน้า89นะ826นะคะ20 310นะคะเลข ในหลวงรัชกาลที่10นะคะ310นะคะ 20นะคะ20แล้วได้แล้วเนาะทีนี้เรามาดู02บ้างนะคะ02แน่นอนนะคะ501นะคะเลขมงคล501 510นะคะเอาไปซื้อเป็นตรงโต๊ะได้เลยนะสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ส้มนะคะ501ข้างหน้า89นะคะ89นะคะ089 890 980ได้ทุกอย่างเลยนะคะ501นะคะแล้วก็ชุดนี้เลยนะคะชุดเหมือนกันชุดรางวัลที่1นะคะ100 787นะคะก็เหมือนกันนะคะ500901ชุดรางวัลที่1นะคะเลขใบนี้เป็นชุดรางวัลที่1นะคะ01ทีนี้เรามา02ว่า02ควรจะเน้นตัวไหนนะคะ02ก็ อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ เน้นเลขมงคลเน้นเลขเบิ้ลเลขหามนะคะวันอาทิตย์นะ เน้นมี7มี6เข้าไว้นะคะเน้นมี7มี6เข้าไว้เนี่ย878เน้นมี6มี7เข้าไว้นะคะถ้ามี64จะสวยมากเลย99นะคะเลขมงคลนะคะ99ก็คือ92นั่นแหละนะคะเวลาอาจารย์หวยไหนงวดไหนดัง92อาจารย์จะซื้อ99ดักทางไว้ด้วยนะคะ289ตัวนี้สวยที่สุดเลยเลขมงคลซื้อใต้ดินไม่ได้ซื้อได้แค่ลอตเตอรี่ใบนี้ใบเดียวนะคะเลขมงคลดักตบท้ายด้วยเลขมงคลค่ะ602เลขสมเด็จพระเทพนะคะแล้วก็289 296นะคะเลขอายุในหลวงรัชกาลที่10แล้วก็ตบด้วยเลขมงคลสมเด็จพระเทพ502นะคะ อย่าลืมนะสำหรับ2001นะคะซื้อดักทางไว้เยอะๆหลายๆตัวนะเราก็ไม่ต้องซื้อเยอะแบบนี้นะอาจารย์แค่เลือกให้ดูนะคะเป็นตัวอย่างนะคะ เลือกให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นเลยนะ จบเพียงเท่านี้อาจารย์มีเลขลับพิเศษที่เป็นสรุปโค้งสุดท้ายในตารางประจำเดือนพฤษภาคมให้ด้วยสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะติดตามผลงานเราไปดูกันผลงานตรงนี้นะคะ ใครที่อยากติดตามเอกสารลับนะคะเหมือนเดิมนะคะตัวนี้นะคะเข้าไปที่ไลน์นี้แอดบูชานะคะเอกสารลับยังมีให้เหมือนเดิมนะคะหวยล็อกวันแรงงานเอกสารลับ1งวดแล้วก็แถมด้วยเทพกระซิบ4งวดส่งไปให้บวกร่วมมือกับบริษัทอาคเนย์ประกันภัยแถมประกันโควิดนะคะวงเงิน 50,000 บาทนะคะให้ลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนใครที่สั่งสมุดล้างหนี้หรือหนังสือคัมภีร์เซียนจะได้ประกันฟรี1กรมธรรม์นะคะก็จะเป็นโปรโมชั่นเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณบริษัทอาคเนย์ประกันภัยด้วยที่ร่วมมือร่วมใจกันนะคะช่วยคนไทยต้านโควิดใครที่มีสมุดล้างหนี้หรือนะคะสวัสดีค่ะ